สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จัดตามคำขออีกเช่นเคยนะ จะเป็นทางด้านของเบียคุยะ2ปีนะ แล้วก็มีคนขอเบียคุยะ1ปีมาค่อนข้างเยอะนะกับเบียคุยะ2ปี เราก็เลยจะมา mix ในคลิปเดียวเลย แต่ว่าเบียคุยะ1ปีไอเบียคุยะเติมครั้งแรกจะเอาแค่1-2ชั้นพอนะ เพราะว่ามันไม่ได้ปั้นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะ เอาจริงๆอ่ะถ้าทำแค่เบียคุยะ2ปีในคลิปเดียวอ่ะคลิปมันอาจจะสั้นไปเพราะเบียคุยะมันมีอัตราฟื้นฟู fury แล้วก็สังหารศัตรูได้จะได้ fury ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะจบเร็ว ก็เลยเอาเบียคุยะ เติมครั้งแรกเข้ามาเติมให้คลิปเป็นยืดไปอีกหน่อยนึงโอเคนั่นแหละประมาณนั้นโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะมา <laughs> เดี๋ยวจะขอประกาศรางวัลของกิจกรรมเพจ Stella Gold Plus นะก็ผู้ที่ได้รับรางวัลนะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะก็สามารถทักไปที่ทางเพจนะแล้วก็อาจจะแคป ID เนี่ยไม่แน่ใจนะว่าทางเพจเขาจะแจกไงก็น่าจะเป็นการแคป ID เนี่ยแคปหน้าชื่อตัวละครแคปอะไรพวกนี้นะก็นั่นแหละก็ส่งไปให้ทางเพจเขาหรือว่า ไม่รู้อ่ะเขาน่าจะ มันน่าจะได้จากทาง ไอ้นี่อยู่แล้วเพราะว่าตอนเราไปเม้นเราก็น่าจะ เม้นเหตุผลเม้นนั่นแหละผมไม่รู้นะก็ใครที่ได้รางวัลตามนี้นะก็ตามชื่อแหละก็ทักไปทางเพจของ Stella Gold Plus แล้วกันนะก็เพื่อรับรางวัลนะโอเคมาเดี๋ยวเรา <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็น บอกผู้ได้รางวัลไปแล้วแล้วก็ขอโฆษณาทางเพจเลยแล้วกันนะเพจเติมเกมราคาถูกนะ Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment นะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากร่วมกิจกรรมแจกของฟรีดีๆแบบนี้นะก็ทางช่องของผม hahel แล้วก็ทางช่องของคุณเลสคอมเมนต์นะแล้วก็ทางเพจหลักของ Stella Gold Plus นะก็อย่าลืมไปติดตาม3ช่องทางหลักๆของเกมบีดไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดกิจกรรมแจกของฟรีต่างๆนะโอเคก็นั่นแหละมาเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาคลิปกันได้ละ ตัวแรกที่เราจะใช้ในคลิปนี้เดี๋ยวนะตัวแรกผมว่าน่าจะต้องไปเอาเบียคุยะ ร่างแรกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเบียคุยะร่างแรกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาเอาร่าง2ปีนะเดี๋ยวขอโซ นินนี่ สลับโซนินนี่ขอสลับโซก่อนนะยังไม่ได้สลับเลย โอเคนินนี่ใส่มาเป็นทางด้านของนี้ นินนี่1อิจิโกะ1 ปาเลสึ1แล้วก็งิน1แล้วก็นิวมาอยู่ไหนโอเคนิวมา1ครบแล้วต่อไปจะเป็นทางด้านของเบียคุยะ เบียคุยะเอาจริงๆเบียคุยะยังไม่ได้ปลดอันนี้ด้วยซ้ำนะอ่ะแต่ว่านั่นแหละนะน้องเซนพี่ขออนุญาตนะปลดไว้เลยแต่ว่าในอนาคตก็ใช้ประโยชน์ได้แหละเพราะเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวมันต้องมีโซสายใหม่มาอยู่แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาใส่เป็นโซ ช่องที่3แทนละกันนะ อันนี้ไม่เป็นไร ถือว่าปลดไปแล้วก็สามารถใช้ในอนาคตได้นั่นแหละ ส่วนโซที่จะใช้ ผมว่าเบียคุยะมันอัตราคีค่อนข้างน้อยสำหรับร่างแรก เอาใส่โซคีไปแล้วกัน แล้วก็โซล่างจะเป็นทางด้านของโซไอเซน นี่จะเป็นประมาณนี้ มา กรอบอะไรมันค่อนข้างจะน้อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะ ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะ ก็นั่นแหละ แล้วก็มีคนขอมานะ เนลม้าเขาอยากให้จัด เขาอยากให้ตีตอน 10 ชั้นสุดท้ายนะ ก็เดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันนะ 10 ชั้นสุดท้าย 850 849 88 87 86 85 84 83 82 81 ตั้งแต่ชั้น 841 จนถึงชั้น 850 เราจะใช้เนลม้าในการ ulti นะ แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงชั้นนั้นต้องให้เลเวล 99 ก่อน เพราะผมจะเปรียบเทียบระหว่างเนลของผมกับเนลของเซนนะว่าตัวไหนมันจะดุกว่ากันนะเอาจริงเนลเซนน่าจะดุกว่านะ แต่ว่าอยากดู damage นะ เปรียบเทียบ damage กันว่ามันจะเยอะขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้ว EP สุดท้ายก่อน 850 จะค่อนข้างอีกหลายเดือนหน่อยนะ ก็อดทนรอกันหน่อยนึงนะ มา เบียคุยะ เพราะน่าจะอีกหลายเดือนอยู่นะกว่าเซนจะเลเวล 99 นอกจากว่าเขาจะอัปเดตหอคอยมาใหม่ อันนั้นคือเราถึงจะค่อยไปวัดกันตอนท้ายอย่างนั้นนะได้อยู่ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้อัปเดตมาใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอนิวม้าตอนชั้น 10 ชั้นสุดท้ายตอนเลเวล 99 โอเค เบียคุยะมึง ไม่ได้ fury เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะต้องให้ป้าได้สึกก่อน พอให้ป้าได้สึกก่อนเสร็จอย่างเงี้ยงินน่าจะต้อง ulti ได้3ตัว ulti ให้ได้ดูด3ตัวนะถึงจะ work เนี่ยแล้วทำไมที่จริงเราควรจะ buff ก่อนเว้ย มาลืม พลาดนิดนึง มาเขาให้ลดอัตราต้านคีไป นินนี่บวกโซลดต้านคีบวกของโซลดต้านคีป้ายสื่อเข้าไปอีก มันมีนินนี่เนาะนินนี่ ulti ลดต้านคีโซ ลูเคีย2ปีลดต้านคี แล้วก็จะมีทางด้านของโซของคีระลดต้านคีเข้าไปอีกนะ3โซหลักๆดุๆเลย คีหายหมดอะไม่ใช่คีต้านคีหายหมด2ล้านเองเฮ้ยโหเนี่ย เฮ้ยอะไรวะวันนี้พลาดไปหมดเลยคืออะไรเนี่ย ว่ารอบนี้น่าจะไม่ผ่านหรอกน่าจะต้องเอาใหม่นะ เพราะจากดูจากสภาพแล้วมันเบลอพลาดไปหมดเลย เฮ้ยแต่ว่าเบลคุยะ ulti แถวหลังก็ได้ fury ด้วยนี่นะใช่ไหม เออนี่แถวหลังได้ fury ด้วย ถ้าดู3มาก็น่าจะจบได้อยู่ โอเคดู3ไม่ได้โอเคผมเล่นพลาดเองอันนี้พลาดไปหน่อยไม่หน่อยอูพลาดแทบจะทุกจุดเลย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยแต่ว่าลืมไปเลยว่าเบลคุยะมัน ulti แล้วก็เพิ่ม fury แนวหลังได้ด้วยเนาะ มา ได้อยู่นะเบียคุยะแต่ว่าต้อง ulti 4ครั้งตัวปกติ ulti 3ครั้งแต่ว่าเบียคุยะต้อง4ครั้ง4ครั้งก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะพอๆกับชิรายุกิอ่ะ จำได้เลยว่าตอนคลิปชิรายุกิอ่ะ ulti ประมาณ4ครั้งนะ 4-5 ครั้งนะกว่าศัตรูจะตาย ทั้งที่มัน damage ค่อนข้างเยอะกว่าเบียคุยะด้วยซ้ำนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นตัวแท้งอะเนาะ มา ดูดเข้ามา โอเค3ตัวสวย จัดไป ถ้าดูด3อย่างเงี้ยสวยๆเลยจบง่ายมาก แล้วก็นี้ต้องเป็นงิน ไม่ได้อัดแค่ไม่ได้แค่ไม่ถึงวันหนึ่งนี่ลืม step ในการ ulti ไปหมดเลย เบลอหมดเลยตอนช่วงนี้ โอเคมาป้าเลสึ ฮิวไปอันนี้น่าจะ ulti รอบเท่าไหร่3ป่ะ เซมบงซากุระขอน่าจะรอบ3แหละอันนี้รอบ4ดู3มาจะได้ ulti เวรกรรมดูดตัวเดียว เนมู ulti มันดูดตัวเดียวลองดูแล้วกันนะจะไหวหรือเปล่า เนมูกับอิคาคุ ulti ได้ ถ้าอาโรนิโร่ตายก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคพอได้อยู่ โอเคติดบล็อกน่าจะรอดอยู่แล้วยังไงก็รอดนะ มาตีแค่4ครั้งยังไงก็รอดอยู่ละ มาก็ให้โอเค มาอันนี้จะเป็น ulti รอบที่4นะ ซัดเข้าไปโอเค ulti รอบที่4ถือว่าได้อยู่นะเอาจริงๆ อีกสัก1ชั้นแล้วกันนะสำหรับทางด้านของเบียคุยะร่างแรกนะ อาจจะไม่จุใจมากนะเพราะว่าเบียคุยะร่างแรกเนี่ยมันไม่ได้สุดขนาดนั้นนะ เอาจริงก็ถือว่ามันสามารถเล่นได้แต่ว่ารอบ ulti มันก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวอื่นแต่ถ้ากรณีที่เรา อัพมันจนถึงสุด คือกรอบเลเวลตันกรอบตันอุปกรณ์ตันอัพดาว3ดาวแดงอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันอาจจะ3ครั้ง ulti 3ครั้งตายได้อยู่แต่ว่าณปัจจุบันก็คือยังไม่ได้ ปัจจุบันคือต้อง4ครั้งก่อนนะเพราะว่า กรอบอะไรพวกนี้มันยังน้อยอยู่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้แหละถ้าใครมีทีมประมาณเนี้ยมันสามารถเอามาเล่นได้หลากหลายมากถ้ากรณีที่5ตัวเราครบอ่ะ มี5ตัวครบนะ ตัว damage เราอ่ะเราอยากเอาตัวอะไรมาเล่นอ่ะมันก็ค่อนข้างจะ ฟรีสไตล์นะหลายตัวมาก โอเคงิน ulti ต่อ ลืมไปเลยเนี่ยเบียคุยะ ulti แล้วเพิ่ม fury แนวหลังได้ด้วย โอเค3ตัวปาเลสึ มาเขาให้ฮิวมา แล้วก็เบียคุยะแล้วก็งินอีก ปาดเข้าไป งินดูด3มา ถึงดูด3ก็ไม่น่าจะได้นะ fury ไม่พอไว้ turn หน้าแล้วกันอันนี้เอาซาโดะก่อน ยังไง turn หน้าน่าจะจบอยู่ ไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ นายจะถึกเกินไปแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเครอดอยู่เพราะแนวหลังมันอันติไม่ได้ เฮ้ย อย่าตี โอเค ถ้ามาตีเบียคุยะนี่คือน่าจะตายเลยอะไม่น่ารอด โอเค ชนะ มา ปาดรัวๆปั๊บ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 40 ล้าน โอเคจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเบียคุยะร่างแรกนะก็ อาจจะไม่ได้จุใจมากนะเพราะว่า เอาจริงๆอ่ะตอนแรกกะจะไม่ได้ทำเบียคุยะร่างแรกด้วยแต่ว่ามีคนขอมาก็จัดให้นิดหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเล่น เป็นทางด้านของไอเซนไม่ใช่ไอเซนสิเบียคุยะอีกร่างหนึ่งนะเบียคุยะ2 ปีอันนี้ก็ขอเก็บไว้มันมีอันไหนที่ใส่ว่างได้ไหมไม่มีโอเคช่างมันเดี๋ยวขออนุญาตใส่สลับโซบางตัวคืนก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคจะเป็นฮอลโลเนาะฮอลโลจะเป็นอันนี้ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องอันนี้มาเบียคุยะใส่เป็นทางด้านของโซ โซนี้เพราะเบียคุยะ2 ปีอัตราคีค่อนข้างสูงใส่เป็นอันนี้ตอนแรกผมกะจะใส่ทึงตานะแต่ว่า ID Sense มันไม่มีโซทึงตา โซจะอ่านทึงตาแม่งก็อ่านยากมันไม่มีโซตึงตานะที่อัพสุดแล้วก็เลยขออนุญาตเอานั้นแทนแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอก หรือจะเอานี้ดีอ่ะทุกครั้งที่ก่อนใช้อันติจะได้ คีอัตราคีสูงสุด3 ครั้ง2 4 6 ครั้งที่3เอ้ยผมว่าอันนี้ก็น่าจะ work นะเดี๋ยวเราเอานี้ดีกว่านะ มาอันนี้ขอถอดคืน เดี๋ยวลองโซใหม่ๆบ้างนะไม่เชิงโซใหม่หรอกแต่ว่าโซเนี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆหรอก มาลองโซนี้กัน แล้วก็เมื่อกี้เราถอดตัวเนี่ยนะมุเงสึอาใส่เข้าไปคืน โอเคมา เริ่มกันเถอะ เบียคุยะเอ๋ย เบียคุยะเอ๋ย โอเคไปเริ่มได้ let's go go ผมว่าเบียคุยะ2 ปีเนี่ยสบายสุดๆอะ อันติก่อนอัตราฟื้นฟูฟูรี่ค่อนข้างสูง ไม่ได้ค่อนข้างสูงอะอัตราฟื้นฟูฟูรี่มึงสูงเลยอะ ไงแล้วก็ ใช่ไหมมันได้อัตราฟื้นฟูฟูรี่ด้วยเนาะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ค่อยได้อ่าน skill มันลืมแล้วเหมือนกัน แต่น่าจะได้เลยนะดูจากสภาพแล้ว ที่จริงถ้างินดูด3มาก็ได้ ulti ต่อเลยอะ โซที่ใส่เป็นมันจะเป็นโซก่อนใช้ ulti จะเพิ่มอัตราคีกับคี damage เนาะอย่างละ 25% ได้มั้งสูงสุด 3 ครั้งเท่ากับว่า อัตราคี damage น่าจะเพิ่มได้สูงสุดถึง 60 นะถ้าจำไม่ผิดนะ ดูมาผ่านๆนะเมื่อกี้นะไม่ได้ดูสังเกตขนาดนั้น โอเค40 ล้านได้อยู่ ไอ้มันมีอัตราฟื้นฟู fully หรือมันเป็น full buff damage ว่าลืมแล้วเนี่ย เนี่ย3ดู3โอเคมารอบนี้ full buff เลย stack เต็ม full buff ป้าพอให้189 ล้านก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่ ชั้นเมื่อกี้มันน่าจะเป็นตัวละครสายโจมตีเยอะนะ ก็คือจะเป็นแบบเสมอทางกันรอบนี้ ยังไงก็จบ turn 2 turn แรกไม่จบ ulti ยัดหน้าเข้าไป6 ล้าน สวยๆ6 ล้านหรือ6 แสนมันไม่รู้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน6 แสนมันจะน้อยไปเปล่าวะ เห็นไหมพองินดู3มาปุ๊บเบียคุยะ ulti ได้ต่อเลย งิน ulti ต่อได้ด้วย สวยเลยอะ ulti ซัดเข้าไปรอบที่2พอให้ อันนี้น่าจะ31 ล้านแหละ ที่เมื่อกี้ที่ตอนแรกรอบไอ้ด่าชั้นที่แล้ว ulti รอบ2 40 ล้านเพราะว่ามันมี buff นะจาก2ตัวก่อนแต่รอบเนี้ยมันยังไม่มี buff มันเลย damage ดูค่อนข้างเบาหน่อยนะ ซัดเข้าไป ดูดมาโอเค2ตัวได้อยู่ เข้าไป ไปจัดไปอีก น่าจะต้องไม่ต้องป้าได้สื่อแล้วแหละตัวอื่นน่าจะตายละ เนี่ย200 ล้านละ โอเคจะเป็นตัวนี้ต้องรอ turn หน้าอยู่ดี turn นี้ไม่ตาย ไอหมานี่ก็เห่าจังเลย ตีเข้าไป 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 โอเคแล้วก็ตีปกติเข้าไป ตายเข้าไปครับ มา ชั้นต่อไปชั้นต่อไป ชั้นต่อไป มา อันนี้มีตัวเสมอทางกับตัวแพ้ทางอยู่ฮะ ปั๊บเข้าไป ซัดมันเข้าไป พอไม่ได้กินกาแฟแล้วมันรู้สึกง่วงนอน มา บัฟไปก่อนแล้วก็อันตินี่แล้วก็อันตินี่อีกทีหนึ่ง จัดเข้าไปจัดเข้าไป มันเห่าไม่หยุดเลย ไม่แน่ใจนะว่าในคลิปแบบเสียงมันดังขนาดไหนนะ แต่ว่ามันไม่น่าจะดังมากหรอก แต่ว่าน่าจะพอได้ยินแหละ เพราะว่าไมค์มันก็ไมค์เก็บเสียงระดับหนึ่งแล้วก็รวมกับใส่ sound เข้าไปอีกน่าจะพอช่วยได้หน่อย ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนอัดคลิปใหม่ๆอ่ะคือแบบ แค่พัดลมอยู่บนหัวเนี่ยเสียงพัดลมยังเข้าเลยนะ ตอนนั้นที่เริ่มอัดคลิปใหม่ๆตอนที่เพิ่งเริ่มทำอ่ะหูฟังยังเป็นหูฟังกากอยู่นะ ยังกากกว่านี้เยอะเลย อันนี้ยังเป็นหูฟังแบบเก็บเสียงได้ดีนะ ตอนนั้นคือแบบว่าอัดนี่คือแบบเสียงพัดลมนี่เข้าแบบหนักมาก แต่ตอนช่วงนั้นไม่มีเสียงหมา เพราะว่าตอนนั้น หมานี่อยู่หลังบ้าน แต่ตอนนี้คือแบบปล่อยหมามันอยู่ข้างบ้าน มันเลยแบบเวลาเห่ามันจะเสียงเข้าหน่อยนะ จัดไป ป๊าบเข้าให้ ป๊าบป๊าบกันเข้าไป บับเข้าไป เฮ้ยมันมีเทสไซด้วยฮะ เทสไซน่าจะเด้งฟูรี่ให้เราเพิ่มได้อีกหน่อยนึง ป๊าบเข้าให้ โอเคลองดูว่ามันจะเด้งขนาดไหน ไม่ใช่มึงตีเองตายเองนะ โอเค โดนไปนิดหน่อย โหดูตัวเดียว ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะ มีป้าเลสึมีด้วยความที่ตัวมันมี อัตราฟื้นฟูฟูรี่สูงอยู่แล้ว ดูตัวเดียวน่าจะพอไหวอยู่ โอเค แล้วก็มันมีเทสไซสะท้อน damage ด้วยก็ฟูรี่ได้อีกนิดหน่อย โอ้โห นี่เราหายไปเกือบหมดหลอดอยู่เนี่ย เกือบตายอ่ะ โอเค ไปต่อ จัดไป จัดไป แล้วก็จัดไป จัดไป จัดไป แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปเป็นทางด้านของ เขาเรียกอะไรนะ ไทม์ไลน์ตัวละครไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนตีอะไรเสร็จปุ๊บ ไว้ท้ายคลิปแล้วกัน ตอนแรกจะขึ้นต้นคลิป แต่ว่าลืมนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะ สำหรับไทม์ไลน์ตัวละครนะ ที่ผมมีอยู่นะ ณ ปัจจุบัน จัดเข้าไป เข้าให้ ดูดมา โอเค3ตัว โอเค3ตัวได้ต่อเลย แต่งินเนี่ยงินมันขาดนิดนึงนะ ถ้าได้เลยเนี่ยจะดีมาก ชิลมากอะ ด้วยความที่ รู้สึกว่าวันนี้งินจะดูดค่อนข้างดีนะ แล้วก็เบียคุยะ มีอัตราฟื้นฟูฟูรี่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ ก็เลย ได้ มันเลยแบบค่อนข้างไวหน่อยนะ แต่ละชั้น อย่างตอนเนี้ยก็กี่นาทีแล้วอ่ะ 18 นาทีกว่าๆนะ ก็เกือบจบแล้ว 10 ชั้น ปกติแล้วเนี่ย 20 นาทีกว่านะ โอเค ชมปุ๊บนี่มึงดูดมาตัวเดียวเลยเปรต ซัดเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็บัฟเข้าไป น่าจะได้อยู่นะ น่าจะพอไหวอยู่ ซัด มันเข้าไป โป่งเข้าไป เด้งมาฟูรี่ ได้อยู่นะ เบียคุยะอันติเสร็จปุ๊บ ปลายเสืออันติงินได้ฟูรี่ ก็ยังให้งิน เขาเรียกอะไรนะ แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง ดูดต้องได้ดูด2อ่ะ หรือ1วะ แล้ว2อ่ะ ชัวร์ดีกว่านะ โอเค สวย มา โอ้เข้าไป คลิปนี้ถือว่าจัดให้2คำขอเลยนะ ในคลิปเดียวนะ คือจะเป็นทางด้านของเบียคุยะ ร่างแรก แล้วก็เบียร์2ปีนะ แต่ว่าร่างแรกอาจจะไม่จุใจนะ เพราะว่า damage มันน้อยอ่ะเนาะ ผมว่าเบียร์2ปีน่าจะ damage ดีกว่า เอาจริงๆมันก็เล่นได้อย่างที่บอกไปนะ ว่าถ้าเรามี5ตัวละครครบอ่ะ 5ตัวละครครบ มีของครบ โซอาชูล่า ป้ารูนแดง งินปลุกตื่น อิจิโกะล่มปลุกตื่นนะ หอหง 15 ถึง 20 เนี่ย ถ้ามีครบทุกอย่างแบบเนี้ยนะ ต่อให้มีหอเพิ่มมาใหม่ แต่ถ้าเราได้เปิดก่อน ผมว่ายังไงเราก็ชนะ ต่อให้มีถึงชั้นที่ 1,000 แต่ถ้าเราได้เปิดก่อนนะ เราชนะแน่นอน แต่ผมคิดว่าหอรอบหน้าถ้ามันมีมาเพิ่ม มันอาจจะมีชั้นที่บอทเปิดก่อนด้วย อาจจะนะ อาจจะ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะอันนี้ แต่ถ้ามีก็ผมว่าน่าจะค่อนข้างหินอยู่ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วณปัจจุบันเนี่ย เราก็แทบจะไม่รอดอยู่แล้วเนาะ ถ้าแบบเอาแค่เนี่ยชั้นที่มันเพิ่มมาใหม่ตั้งแต่ 751 จนถึง 850 น่ะ มันไม่มีเปิดก่อนเลย ลองคิดสภาพมันมีเปิดก่อนอ่ะ คือแบบไม่ชนะนะ ยังไงก็ไม่น่าจะชนะได้ ยับอะ เอาจริงๆอะ ยับ โอเคไม่ได้ อันนี้ อันติเดียว อันติเส้น อันติ โอ้โห แม่งหลายตัวเกินว่ะ ออกดีกว่า มันอันติหมู่ 2-3 ตัว ไป เอาใหม่ เอาใหม่ จัดไปใหม่ เห่าไม่หยุดเลยจริงๆไง มา มันดูดมาตัวเดียวแล้วคืออะไรมันควรตีนป่ะเนี่ย ทืบไปทีดิ กระทืบไปที บัฟมา มาก็ให้อิจิโกะปาไอเพอิจิโกะเบียคุยะป้าได้สื่อแล้วก็ยินอีกทีหนึ่งมา ต้องได้แล้วแหละรอบเนี้ย ฮิวมา เนี่ยแค่ดูด2ก็ได้แล้วเนี่ย โอเคสวย ก็แค่นั้นน่ะ ทำไมผมจับไมค์แล้วมันช็อตตลอดเลยวะ ใช่ไหมมันเป็นเสียงช็อตใช่ไหมเมื่อกี้ปึ๊ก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 อยู่เนี่ย จะขยับไมค์นิดหน่อยเองแม่งเสียงเหมือนไมค์ช็อตเลย โอเคมาชั้นสุดท้ายกันนะของวันนี้นะ ก็22 23น่าจะ23ถึง24นาทีน่าจะถือว่าจุใจแล้วแหละ อาจจะน้อยไปนิดนึงนะก็ถือว่าเป็นการให้ผมพักเสียงพักคอบ้างนะ <laughs> ให้ถือว่าพักเสียงพักคอบ้างนะ โอเคมา จัดไปจัดไปจัดไป ปั๊บเขาให้ กระทืบเข้าไป ปั๊บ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  มา แต่ก็ต้องยินก่อน มาดูดมา3ตัว โอเคสวย ให้มันได้อย่างนี้สิไอ้น้อง จัดไป มาเขาให้192ล้านนะ สวยๆไป อ่ะถือว่าจบไปสำหรับคลิปวันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาต สลับโซคืนให้น้องมันก่อนนะ เป็นอันนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้ เอ้ย เบคุยะนี้มันใส่โซแล้วโอเคใส่โซนี้ แล้วก็ตัวอะไรอีกวะ คิระ จะเป็นโซอันนี้ แล้วก็จะเป็นโซ อันนี้ต่อ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูป ไทม์ไลน์ตัวละครให้นะอยากดูตัวไหนก็ stop แล้วก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะก็นั่นแหละเดี๋ยวจะปล่อยให้มัน run มีอยู่ประมาณ5 ถึง 6 รูปได้นะโดยประมาณนะก็นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละใครอยากดูไหนก็ stop กันได้นะหรือถ้าอยากได้แบบชัดๆก็สามารถทักมาในเพจได้นะ เพจหรือเฟซส่วนตัวนะเดี๋ยวส่งให้แล้วกันโอเคน่าจะดูเสร็จแล้วแหละเนาะ มาก่อนจากกันนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะแล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment นะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะโอเคก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม